มาถึงจุดหนึ่งเราจะค้นพบว่า จริงๆ แล้วชีวิตต้องการเพื่อนแค่ไม่กี่คนหรอกค่ะ ชีวิตก็เหมือนสายลม ที่จะพัดพาคนที่เหมือนเรามากที่สุดให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา และก็จะพัดพาคนที่ไม่เหมือนเราออกไปให้ไกลที่สุด แต่ไม่ได้แปลว่าใครผิดหรือถูกทั้งนั้นนะคะ ชีวิตเพียงแค่ดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการให้เข้ามาหาเรามากที่สุดก็เท่านั้นเอง การเป็นเทรดเดอร์มีเพื่อนที่ดีและสังคมที่ดี นี่ก็สำคัญไม่แพ้เรื่องความรู้เลยค่ะ เราจึงพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สบายใจ เป็นพื้นที่ของความรัก และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของคำว่าครอบครัว